啦，你若举人的钱吼，爱付出的，你知吼？
เออ ใช่ใช่ใช่
吼吼，你举人的钱吼，
เตียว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 
了
โอ้วันนี้มากินอะไร
了我袂𨑨迌啦，感情我袂𨑨迌，我会死的，因为我对人诚好的事。来咱𨑨迌，来，你翕啊，sorry。
สีล่ะ โอ้ยเดี๋ยวเกมหยิบ วันนี้มากินอาหารกับเพื่อน <laughs> หยิบรูปบินนะ มากินอาหารกับเพื่อนวันนี้
一个来，
ฮะ
你翕予一个看。
วันนี้มากินยำตังวุ้น ยำวุ้นเส้นยำตังวุ้น ยำวุ้นเส้นกับลูกสาวลูกชาย ลูกชาย ลูกสาวคนโต
妈咪ไม่หยิบว่าล่ะ
บัว
หยิบมีแก
หยิบแต่บิน
ไป
ไม่หยิบแม่ยูทูบ
ถูหยิบอาหารหยิบหลัง
หยิบแล้วหนูเลยจ้าเลยช้ำเย่
คิวอ่ะ
มีจูลูกแกมี
毋是惊。
ข้าวผัด ข้าวผัดพัทยานี่ไก่เย็บไก่ไก่ ไก่เกมามีกัน เอ๊ะนี่ออเดอร์จีเลยอ่ะ
惊无够食。
ออเดอร์เจว่าเราบอกเชื่อเจว่าเราบอกเชื่อแล้วแม่เย็บก็ เย็บ
食惨啊！
ตั้งนี่ออเดอร์มีก่อนเอาเตา ห่อหมกทะเล เต้าทอด ส้มตำยำตังวุ้น ยำวุ้นเส้น เมื่อตอนบ่ายมากับเพื่อน ตอนเย็นมากับลูก
ปาตายะ
โยกินข้าวผัดข้าวผัดปัตตายา ข้าวผัดปัตตายา โอเคนะคะ
放大。
มาทุกคนมากินอาหารที่มาเลนี่ร้าน คนไทยทำ คนไทยเป็นกุ๊กเอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาปั่นมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้กิน ใครชอบมั่งใครชอบมั่ง เดี๋ยวปั่นให้ดูนะคะ ที่บ้านปลูกเอง เพราะเอามาจากไทย สีแดงเลย สีสวยมากเลย เพราะว่ามันสุกแล้ว ถ้ามันแบบสีแดงขาวหน่อย มันก็สีมันไม่สวยแบบนี้นะ นี่มันสีที่มันสุกแล้วออกเป็นสีแดง เหมือนมีไม่ใช่บลูเบอร์รี่เหมือนสตรอเบอรี่เหมือนสตรอเบอรี่แบบนี้ สีเหมือนกันเลย ที่บ้านปลูกเมื่อวานเก็บมาวันนี้ปั่นกินน้ำมันดีนะคะ ทุกคนมะม่วงหาวมะนาวโห่ปั่นกินน้ำของมัน มันช่วยให้ร่างกายเราดีมากเลย ช่วยหลายอย่าง โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะ